เปิดแก้มว่ะ
ที่เปิดแก้มอ่ะ
ไม่เอาแต่แนนเป็นผู้หญิงในบ้านคนเดียวที่ได้หอมแก้มอ่ะ
ใครนะ
แนน กั้นใจมันอยากเป็นคนแรก เต้ยไม่ค่อยหอมไม่เคยหอมแก้มเพื่อน
พี่เป็นไหวปะไม่ใช่ทำตาแตกนะ
เออวะ
พี่เบลพอเหอะ
เฮ้ยอย่าให้มันทำเลย
พี่เต้ยเก็บเลยนะ
ไม่เอาเดี๋ยวแตกจริงๆอย่ามือมันไม่ค่อยนั่น อยู่เฉยๆ
เออหลบสิ
อยู่เด้งๆ
เอ อ
เอาแล้วไง ทำอะไร
ไม่
ว้าย
เก็บข้าวตุ้น
หมด
หนักกว่าพี่เบ
เลย
เลยอ่ะ
ลอีก
เก็บข้าวตุ้นเลยนะเก็บข้าวตุ้นเลย
ช่วยก็ผิดอ่ะ
มันยังเปียกอยู่เลยนะแก
อันไหนที่มันไม่เปียกเนี่ยอันนี้หน่อยอันนี้เลย
พุงใหญ่แล้วอ่ะ
มันใหญ่กว่าฉันยังไม่หมดเลย
ท้องแล้วเนี่ย
ฉันท้องกับตองเนี่ย
พุงเบ้อเร่อเลยน่ะ
เบื่อคู่นั้นเว้ย
ฉันก็เบื่อเหมือนกันน่ะอิจฉาตาร้อนอ่ะ
อิจฉาจนแก้ม เปลี่ยน
ใช่เลยน่ะ
บุ๊ก ว่าเพื่อนพี่อย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว
ยอม อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วจ๊ะไป
พี่เหินพี่หงยงอยู่ไหนพี่หง
พี่หงหยกเหรอไปนอนแล้วครับ
เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะเนี่ย
เออนี่น่ากลัว เฮ้ยช็อกโกแลต banana ดีกว่า ช็อกโกแลต banana ดีกว่า
เอาจริงมั้ยเนี่ย จะทำให้
banana ราดช็อกโกแลตเอ้ยช็อกโกแลต
ทำให้เอาบ้างนิดนึง
อ้วนไม่ได้หรอ
พี่เราไม่ต้องเก็บ
ฉันบอกแล้วว่าฉันชอบเล่นน้ำ
มันเปียกอยู่ไม่ต้องเก็บ
เลี้ยงให้มันก่อน มันคว่ำไม่ได้
ฉันขำเรื่องอะไรรู้ไหม
อุ้ยจะอ้วกว่ะ เรื่องกินเยอะไปล่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ฉันขำเรื่องพี่หันอะ ชอบกินลาบ เออเว้ย ก็ไปได้เว้ย
เว้ยนะเว้ย
นะเว้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย
ไปห้องน้ำกันไปห้องน้ำแล้วนะ
เราประเจียวบ้านประเจียวบ้าน
เลย
ถือให้หน่อย ถือไปห้องน้ำ
เอาไปทำอะไรที่ห้องน้ำน่ะกินอีกเหรอ
ถือไปไม่ต้องถาม ใช่ปะ
ถามก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถามก็ผิดด้วย
ทำไมเราไม่ขอเธอคบตั้งนานแล้ว ตอนนี้ก็เลยไม่คบแล้วไม่เอาแล้ว เบื่อ
เบื่อเราแล้วเหรอ
เบื่อคนดื้อ
เราเปล่าดื้อนะ เราเดินเกือบจะตรงนะ พี่เทมบอกว่าเหมือนจะเล่นละครเวทีอยู่
หอยกายคิดอะไรอ่ะไม่ดีเลยนะอย่า
หอมแก้มที แก้มก้นอ่ะ
ได้เลยนะ ฉันนะ
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานกระเจียว
อันนั้นกระเจียวหรือกระเจียว ถ้าจะยื่นขนาดนั้นนะไม่ต้องบอกว่ากระเจียวหรอก
ตั้งใจ
น่าเกลียดมากอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่เกี่ยว
มัน
ไม่ก็คือจะขู่ไงแล้วมันลง โอ๊ย โอ๊ยลง
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย